สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับผม Mercy Gamer นะครับ เราอยู่ game One Punch Man The Strongest นะครับ ก็เป็นเกมที่ เปิดเซิร์ฟมาประมาณ สอง เดือนได้แล้วนะครับ ผมก็เล่นจนถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับ เล่นจนแบบพอจะรู้อะไรเยอะมากเลยในเกมนี้ โอเค นี่ อันนี้คือ ไอ ดี ผมนะครับ ก็คือจะเป็น เวล เจ็ดสิบแปด นะครับ พลังประมาณล้านสองแสนนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ ผมอยู่อันดับที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ของเซิร์ฟนะครับ อันนี้ บอกก่อนผมอยู่เซิร์ฟสี่นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟใหม่ๆเลย โอเคครับ อี พี นี้ผมจะมาบอกว่าในวันวันหนึ่งอะครับ ควรจะทำอะไรบ้าง ที่จะทำให้เวลไว พลังสูงๆนะครับ เพื่อที่จะเล่นได้อย่างสนุกสนานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครของผมนะครับ ก็จะมีเนี่ยครับ ราชาทะเลลึก แทงท็อปมาสเตอร์ โกลเด้นบอลนะครับ ฟูบุกิ อาชูล่าคาบุโตะครับ จีนอตแล้วผมก็มี เอส อาร์ ตัวอื่นด้วยนะครับ ก็จะมีนี่ ราชาใต้ดิน โซนิกนะครับ มีเด็กด้วย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับ อัลลอย ซึ่งผมยังไม่ได้อัพมันเท่าไหร่นะ โอเค อย่างแรกเลยที่ผมว่าควรเล่นมากเลย ก็คือหนึ่งเข้าไปก่อน เข้าไปเล่นโหมดท้าสู้บอส อย่างผมตอนนี้ผมเวล มันเจ็ดสิบห้าใช่ไหมของผมเจ็ดสิบแปดมันปลดล็อกถึงสเน็ก กันนี่พอมันอัพแพดมาเนี่ยมันตีง่ายขึ้น เนี่ยกดผ่านสามครั้งไปเลย ไอ้พวกเนี้ย สำคัญมากเลยนะครับ เอาไว้อัพตัวละคร นี่พลังงานไม่พอ เติมไปเลยนี่ ไอเนี่ยตรงพลังงานอ่ะผมแนะนำนะ ว่าถ้าซื้อวันหนึ่งอ่ะ ให้ซื้อถึงประมาณห้าสิบบาทพอ พอเก้าสิบเพชรอ่ะไม่ต้องซื้อก็ได้ ผมว่ามันเริ่มแพงไปละ อันนี้แล้วก็มาเข้าตรงนี้ เปียงเปียงเปียง อ่า ก็คือเราควรจะเก็บ ไอตาเอาไว้อัพตัวละครนะครับ ก็เนี่ย ไอตาเนี่ยครับ มันไม่ได้เอาไว้อัพตัวละครอย่างเดียวนะ นี่มันเอาไว้ปลดล็อกทักษะด้วย เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อ่ะอย่างตัวเนี้ย ทักษะผมยังไม่ได้สูงมากเนี่ยครับเวลาจะอัพทักษะเนี่ย มันจะต้องใช้เนี่ยเหรียญเนี่ยห้าสิบเหรียญ เพื่อที่จะปลดล็อกทักษะ อันนี้จำเป็นมากเลยนะ ผมว่ามันเป็นระบบใหม่ที่สำคัญมาก เนี่ยถ้าอย่าง สมมุติเล่นไปจนอัพอัพทักษะขั้นสองไปแล้วเนี่ย มันจะมีขั้นสูงอีก ผมก็ยังไม่เคยเปิดเหมือนกัน ผมอยากจะรู้เหมือนกัน มันจะได้อะไรเยอะขนาดไหน เนี่ยใช้หนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญ เยอะมากๆเลยนะครับ และทีมผมอ่ะมีแต่ต่อสู้ มันก็เลยแบบโอ้โห กว่าจะอัพได้สักตัวหนึ่งเนี่ยใช้เวลาหลายวันมากเลย เนี่ยนะครับ พอตีบอสเสร็จแล้วนะครับ ผมแนะนำให้พวกเพื่อนๆนะครับ ไล่ทำภารกิจให้หมดเลย เนี่ย พวกภารกิจพวกนี้มันก็จะแจกเนี่ยพลังงาน แจกเพชร แจกอ่าตั๋วอัญเชิญพิเศษนะครับ แจกเพชรอย่างเงี้ยมันโอ้โห มันได้เยอะมากเลย และที่สำคัญนะครับ มันจะทำให้เวลไวด้วยนะครับ เนี่ยครับ พอมันจะให้ อี เอ็กซ์ พี แปดสิบ ร้อย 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 คือวันวันหนึ่งอ่ะควรทำ quest ให้หมดเลย แต่มี quest quest หนึ่งที่ไม่ต้องทำก็ได้ อันนี้ผม ผมว่ามันเฉยๆนะ คือ quest ที่ อ่า ให้ ให้แลกโกหนึ่งครั้ง ใช้ สามสิบ เพชร จะได้โกหนึ่งหมื่น ซึ่งผมมองว่ามันไม่คุ้มเลยนะ เออ ก็ไม่ต้องทำ โอเค วันวันหนึ่งก็เราจะไปไล่กันเลย มาถึงก็เข้าไปเนี่ยไซตามะครับ เนี่ยไปเลือกภารกิจตรงเนี้ย ไปนั่งไล่ทำให้หมดเลย คือถ้าสมมติไปไล่ทำตรงนี้ให้หมดใช่ไหม มันก็ อ่า เนี่ยครับ พอลาจบแล้วอ่ะ จะได้ตรงนี้มา ทักษะไซตามะ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นตัวที่เพิ่มพลังให้ได้อย่างมากเลยนะ ก็จะไปอัพตรงนี้ เนี่ยของผมถึงชำนาญละ ใช้ทีละ หกเจ็ด เล่มอย่างเงี้ย ผมอัพทีนึงก็บวกขึ้นมาทีละประมาณ พันสาม พันสี่ พันห้า ครับ ก็บวกเยอะเลย โอเค แล้วเราก็ไปที่ House นะครับ อ่า ปึ๊บปึ๊บ ไปกดที่ quest quest นี่ก็สำคัญมากเลย อย่างเนี่ย เราก็พยายามรับ quest ที่มันเป็นสี่ดาวนะ สี่ดาวหรือไม่ก็ quest ที่มันเป็นแบบพิเศษอย่างเงี้ย ซึ่ง quest พิเศษอย่างเงี้ยมันก็จะได้เนี่ย ไอ้พวกตาระดับสูง ตาระดับอสูร ตาระดับฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยครับ เอามาไว้อัพเลือดให้ตัวละครได้นะครับ อันนี้ก็กดเข้าไป ดอกเตอร์จีนัส อ่า อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาจะเลือกทำอะไรอ่ะ ผมแนะนำให้ ให้ดูด้วยว่าคุณอ่ะ มีตัวละครตัวไหนบ้าง นี่ เดี๋ยวไปดูห้องวิจัย คืออย่างผมอ่ะ อันนี้คือมันปลดล็อกคอไง เนี่ย อย่างคอนึงอ่ะ โอ้โห บวกเยอะมากเลย บวกสองหมื่น เนี่ย บวกพลังสองหมื่น บวกพลังหมื่นเก้า สามหมื่น หมื่นหนึ่งเนี่ย อย่างผมเนี่ย ตอนนี้มันเวลเจ็ด เจ็ดสิบแปด มันปลดล็อกแค่สี่อัน แล้วผมก็เน้นใช้คอพวกเนี้ย ผมก็เวลาจะลงภารกิจนะ ก็ให้เลือกเนี่ย อย่างเงี้ย เป็นคอของกล่องไอดอล ก็เลือกไปเลย เนี่ยสำคัญครับ อย่างตัวเนี้ยมันเป็นกล่องอะไหล่ยีน อะไหล่ยีนนี่ก็จะเป็นของ อ่า ด็อกเตอร์จีนัทนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ กด refresh ไปเลยนี่ อะไหล่ยุติธรรมก็ของเนี่ยครับ อะไหล่ยุติธรรมก็ของจีนัทนะครับเนี่ย เออ ก็เอาไปเลย ส่งไป กดส่งทั้งหมดไปเลย นี่ไอดอล เอาต่อ อย่างอันนี้ของผมก็มีคอราชาทะเลลึกนะครับ ก็เลือกไปเลย อันนี้อ่ะ พยายามเลือกสี่ดาวถึงสามดาวแล้วก็พิเศษนะครับ อ่า ไปอย่างนี้ อ่า ผมเอานี้ดีกว่า ภารกิจพิเศษอ่ะ คือมันจะได้หีบชิ้นส่วนตา แล้ว ไอ้พวกเนี้ยมันจะได้ ผมว่ามันได้ของดีเลย เลือกไป อ่ะ อย่างนี้ แล้วก็เลือกไป โอเค อันนี้ก็ปล่อยไว้นะครับ เดี๋ยวพอถึงเวลาเนี่ยครับ ประมาณ สองสาม ชั่วโมงอ่ะ สี่ชั่วโมงเนี่ย เราค่อยกดมารับอีกรอบหนึ่งก็ได้ มันก็จะได้ให้เงินให้นู่นให้นี่เยอะเลย ซึ่งจำเป็นมากในวันวันหนึ่ง อ่ะ นี่ด้วย ปาร์ตี้ เราควรเข้าไปทุกวันเลย พยายามไปหา เนี่ยครับ พยายามหาปาร์ตี้ที่เป็นสีม่วงนะ แต่ถ้าไม่มีก็โอเค ไม่เป็นไร เข้าสีฟ้าไปก็ได้ อันนี้เป็นปาร์ตี้เริ่มต้นนะ เราก็ไปรับของจากเนี่ย ปุ๊บ ปาร์ตี้สุขสันต์ ก็จะได้เงินเยอะอยู่ อ่า อัญเชิญ ปกติอัญเชิญพวกนี้มันจะให้ฟรีวันละครั้งนะ เป็นอัญเชิญทั่วไป ก็ไปกดรับ แล้วสถานี supply เหมือนกันนะครับ สถานี supply ก็คือมันจะให้ฟรีวันละครั้งนะ แต่เผอิญวันนี้ผมกดไปแล้ว อ่า ไปดูกันที่กิลต่อ กิลถ้าเป็นไปได้ควรรีบหากิลเข้าเลยนะครับ อ่า ควรหากิลที่เป็นแบบว่ากิล top ๆของเซิร์ฟหน่อยก็จะดี แต่ของผมไม่ได้อยู่ top มากนะ นี่ ในกิลเนี่ยก็จะแจกของนู่นของนี่ไปเรื่อย อันนี้ก็คือค่า active ที่ช่วยๆกันทำนะครับ อันนี้ช่วยเหลือ ก็ถ้าใครมีชิ้นส่วนเหลือก็ส่งส่งกันไปให้เพื่อนบ้างก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ส่งให้บ้าง อ่า อันนี้ผมก็ขอบ้างอ่ะ อืม มีใคร อันนี้ผมประสานไปแล้วผมก็ให้คนอื่นเข้าไป อ่ะ ผมขอบ้างอ่ะ ปึ๊บ ภารกิจก็ควรรับ รับให้มันหมดเลย ห้าอัน แล้วก็ค่อยมานั่งไล่ทำนะครับ บอส บอสก็แนะนำเข้าไปตีด้วยนะครับ คือบอสอะพวกเนี้ยมันจะ drop ของ ทุกคน มันจะ drop พวกเนี่ย อุปกรณ์ของอัศวิน อุปกรณ์ของชุดสูท ของป่าเถื่อนเงี้ย มันก็ดีในระดับหนึ่งนะ ผมว่าอย่างของที่ดีก็คืออัศวินนะ ผมว่าดีมากเลย ดีอยู่ แล้วก็ของชุดสูทเนี่ย ผมไปใส่ให้อาชูล่าคาบุโตะ มันจะสะท้อนแรงมากเลย อ่ะ โอเค อ่า สิ่งที่ควรทำต่อไปเลยก็คือพวก quest ประจำวันสำคัญมากเลย คือถ้ายิ่งเพื่อนเพื่อนเวลสูงๆนะ เพื่อนๆก็จะปลดล็อกไป ในระดับที่สูงขึ้น เนี่ย อันนี้อย่างผมอ่ะ ผมปลดล็อกมาถึงอันเนี้ย ผมผ่านด่านแล้ว ผมก็ใช้หมัดผ่านทั้งหมดนะ ปึ๊บ ของเนี่ยก็จะได้เนี่ย โห เนี่ย บวก อี เอ็กซ์ พี เยอะเลย สามพัน หนึ่งพัน ก็เอาไปอัพเกรดตัวละครนะครับ เงิน อ่า เงิน ผมใช้หมดทุกวันเลย ได้ทีละแสนสอง ได้สมุด อ่า นี่รับพลังงานด้วยนะครับ ไอ้พวกหมวดพวกเนี้ยก็ควรทำให้หมดเลยนะ พวกนี้ก็ได้พวกของพวกอะไรเยอะแยะเลย ก็ไม่ควรพลาดกัน แล้วในวันวันหนึ่งเนี่ย สิ่งที่ผมจะทำต่อนะ ก็คือหายนะบุกนะ หายนะบุกเพื่อนๆก็พยายามรอมาเล่นนะ มันก็จะ refresh บอกเวลา ก็ค่อยเข้ามาเล่นกันได้ เข้ามาเล่นก็จะได้พวกอุปกรณ์เยอะแยะเลย ก็จะมีท้าสู้บอส ซึ่งเราท้าสู้ไปแล้ว ท้าสู้ราชา แต่ท้าสู้ราชาผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ ผมเอาเวลามาลงกับฝึกทักษะดีกว่า พวก energy พวกเนี้ย มันก็จะฝึกทักษะทำให้ตัวละครแข็งแกร่งขึ้นนะ โอเคครับ แล้วสิ่งที่เราควรทำต่อไป ในวันวันหนึ่งก็คือ อย่าลืมเพื่อนๆไปประลองด้วยนะ ประลองเนี่ย ประลองตรงนี้ศึกด่วนอ่ะ ผมก็ประลองนะ พอประลองเก็บแล้วผมก็พยายามมาซื้อ เนี่ยฐานประณีตเอาไว้ใส่ figure ได้นะครับ โอเค ลานประลองก็อย่าลืมไปด้วยนะ ลานประลองเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ประมาณ อ่า สองร้อยเก้า นะ อันนี้ทีมผม ทีมผมประมาณประมาณอย่างนี้นะ คือผมอ่ะอยากเอาเด็กอ่ะมาลงแทน จีนอส อยู่ แต่ว่าเด็กผมยังไม่ค่อยโหด เดี๋ยวผมรอปั้นเด็กอยู่ ปั้นแนวหน้าก่อน ในวันวันหนึ่งอ่ะก็ควรทำอยู่ประมาณแค่นี้แหละครับ ก็คือมันก็จะเกือบทั้งหมดแหละ มันจะทำให้เพื่อนอ่ะเวลไว ในพวกเนี้ยมันก็จะทำประมาณนี้แหละครับ ในหนึ่งหนึ่งวัน ก็พยายามไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ถ้าชอบคลิปก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ